สวัสดีครับพบกับที่ช่อง sportsnewTDED กันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่วันนี้ขอเสนอข่าวทันสู้เรือใบสีฟ้าไหมนักข่าวอัปเดตอาการเดี้ยงของบูคาโย่ ซาก้านักข่าวค่ายสกายสปอร์ตออกโรงเผยความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของบูคาโย่ ซาก้าปีกตัวกันของอาร์เซน่อลหลังเจ้าตัวบาดเจ็บจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดออกไปแพ้รียงสองประตูต่อหนึ่งเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาซาก้าได้รับบาดเจ็บในเกมดังกล่าวโดยเขาอยู่ในสนามราวหนึ่งชั่วโมงก็ต้องเปลี่ยนตัวออกให้ฟาบิโอ วิเอร่าลงเล่นแทนแถมทีมปืนใหญ่ประสบความปราชัยอีกต่างหากก่อนมีคิวลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกในศึกบิ๊กแมตช์วันอาทิตย์นี้ที่อเมเรตสเตเดียมต่อกรณีดังกล่าวซาก้าล่าสุดเมื่อ ห้า ตุลาคมแกรี่ คอกเทลินนักข่าวของ Sky Sports ระบุว่าสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีโอกาสลงเล่นกับเรือใบสีฟ้าได้เนื่องจากเขาไม่น่าจะเจ็บหนักที่หวาดเกรงกันแถมมองว่ามิเกลอาร์เตต้าน่าจะตัดสินใจเปลี่ยนตัวคีย์แมนคนสำคัญออกเพื่อหลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บที่หนักขึ้นมากกว่าผมไม่อยากให้แฟนอาร์เซน่อลและอังกฤษเข้าใจผิดมันเป็นความรู้สึกที่ยังไม่ใช่ทางการแต่ซาก้าไม่น่าเจ็บหนักบางทีเขาอาจมีอาการกล้ามเนื้อตึงหรือไม่ก็เป็นการเปลี่ยนตัวเพื่อระวังเอาไว้มากกว่าคอตเทรินเอ่ยด้านอาร์เตต้าตอบสื่อหลังเกมแพ้รียงว่าไม่เสียใจที่ส่งซาก้าลงเล่นทั้งๆที่เขามีปัญหาเล็กน้อยจากเกมบู๊กับสเปอร์และบอร์นมัธอยู่ก่อนแล้วผมไม่เสียใจมันเป็นอาการบาดเจ็บปกติและเขาโอเคดีมันเป็นปัญหาที่ส้นเท้าเราให้เขาพักจากเกมคาราบาวคัพกับเบรนท์ฟอร์ดไปแล้วเขาพยายามตอกลูกส้นในครึ่งแรกและรู้สึกที่กล้ามเนื้อดังนั้นเราจึงเปลี่ยนเขาออกต่อความคืบหน้าล่าสุดมีแนวโน้มว่าซาก้าไม่น่าจะเจ็บหนักมีรายชื่อติดทีมชาติอังกฤษโพล่าสุดเมื่อ ห้า ตุลาคมในเกมอุ่นเครื่องกับออสเตรียวันที่ สิบสาม ตุลาคมและเกมยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกฟาดเกือกกับอิตาลีวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมซึ่งจะเล่นที่เวมบลีย์ทั้งสองนัดนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ